<laughs> อันนี้ทุกคนอยาก
ท่า plank ครับ
เออ
พี่คะหน้าท้องอะค่ะ เอวอะค่ะ จะทำยังไงคะพี่คะนี่
ค่ะ โอเค
Fat back fat back
flat back <laughs> อ้าวมาป๋า flat back มา
อ้าว
start position วางศอกลง
อันนี้ชื่อ plank
plank ครับ plank กับ side plank นะครับ
ก้นไม่โด่งนะคะก้นไม่โด่ง
ก้นไม่โด่งขึ้น กดก้นลงมา
แล้วก็ไม่ลงไม่ลงมากแค่ให้มันอยู่ตรงๆ
ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำหนักเราเยอะเราใช้ไหล่เกินไปเพิ่งเริ่มฝึก
อยู่เฉย
ให้เราวางเข่าลงก่อนทั้งสองข้าง แล้วทำ flat back หลังตรงเหมือนเดิม เท่านี้
ๆอืม
แล้วพอเราจะเริ่มไป เราลองยกเข่าเราขึ้นข้างนึง แล้วเราก็บิด บิด อ่ะแล้วเราก็กลับมา แล้ววางเข่าลง ยกเข่าอีกข้างหนึ่งขึ้น บิด ใช้เอวครับ แล้วกลับวางเข่าลง
อืม
ยกเข่าอีกครั้งหนึ่งพี่หนุ่มแมม บิด อ่ะแล้วก็กลับมา
อืม
ยกเข่า บิดอ่าแล้วก็กลับ
อื ม
ทีนี้ยกเข่าสองข้าง ถ้าเราเริ่มไปได้ อ้าวเริ่มบิด ใช่ บิด นั่นแหละ อย่ายกก้นสูง อย่ายกก้นสูง ใช่ เกร็งที่ท้อง อย่าเกร็งที่ไหล่ เกร็งที่ขากับท้องมากขึ้น ไม่งั้นเราจะลงที่คอที่ไหล่ กี่ครั้งเนี่ยแต่โมไม่ได้นับ
เฮ้ยเริ่มเริ่มนับยัง
ยังเลยลืม เอานับใหม่ หนึ่ง <laughs> เอาป๋า สองนี่ดูดิไปสิ
อ๋อเหรอ
ไปสิ สอง ขอห้าครั้งห้าครั้ง
สาม
สาม ไป สองข้างนับหนึ่งสิ สี่ อีกครั้งหนึ่ง มากลับมาฮึบ ห้า อ่ะ ทีนี้วางก่อนนะ เราจะยืดไหล่ของเราวางก้นที่ส้นเท้า ยืดแขนออกด้านหน้า แล้วพับตัวลงครับ
อืม
พับตัวลง อ่ะ แล้วยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นมา นั่งแล้วทีนี้ยก มือขวาขึ้น มือแตะหลัง มือกดศอก คลายนิดนึงครับ คลายหัวไหล่ คลายต้นแขนของเราที่เรากดแล้วเมื่อยเมื่อสักครู่นี้ ใช่ แล้วก็กลับมา
อืม
แล้วเปลี่ยนด้าน ใช่ กดไว้ กดยืดต้นแขน ยืดไหล่ ยืดศอก
อืม
อ่า แล้วคลายกลับมา พับแขนนิดนึง ยืดหัวไหล่ของเรา พับแขนมา ใช่ กดเขี้ยวศอกเข้าไปแน่นๆป๋า แขนตึง นั่นแหละ ให้ไหล่ยืด อ่า แล้วเปลี่ยน ใช่ครับ อ่า แล้วเปลี่ยน การทำ การออกกำลังกายไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สิ่งสุดท้ายที่เราควรทำคือการคลายกล้ามเนื้อของเราด้วย เพราะมันมีการเกร็ง การหดกล้ามเนื้อตลอดเวลา คลายเบาๆให้เรารู้สึกสบาย ถ้าพวกนี้ ต้องมีคนถามว่า แล้วทำวันละกี่ครั้งคะ เอาที่เราสบายใจอย่างน้อย สองครั้งก็ได้เช้าบ่ายก็ได้ครับ ไม่ต้องบอกว่าวันนี้ฉันทำเช้าแล้วบ่ายไม่ทำ ทำเช้าบ่ายได้เลย
นึกอยากทำตอนไหนได้เลยค่ะ
ทำหน้าทีวียังได้เลย
ใช่
ใช่
ใช่ ระหว่างดูทีวีเนี่ยกำลังเพลินแล้วเราก็ทำไปด้วยสบายมาก โอเค
โอเค บายบาย
<laughs>